สวัสดีค่ะ สาวๆ สวยได้ไม่ยากมารายงานตัวกับสาวๆ แล้วนะคะสำหรับวันนี้ภูมิใจนำเสนอลุคนี้ค่ะ Colorful Eye Makeup นะคะ ให้สาวๆ ได้ชมกัน ขอบอกที่มาสำหรับลุคนี้กันก่อนนะคะ เป็นวิดีโอแท็กจากพี่แอมนะคะ พี่สาวที่แสนน่ารักของเรา ขอบคุณพี่แอมด้วยนะคะ ที่ทำวิดีโอดีๆ แล้วก็แท็กมาให้อ้อมได้ create ลุคดีๆ ให้กับแฟนๆ สวยได้ไม่ยาก แล้วก็สาวๆ ท่านอื่นได้ชมกันนะคะสำหรับลุค Colorful วันนี้ที่พี่อ้อม create มา อืม เป็นยังไงล่ะนะคะ ลุคที่พี่แอม create มาก็สวยมากนะคะ อยู่ด้านข้าง ขึ้นได้ชมกันพริ้งๆนะคะ พี่แอมก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ พี่อ้อมก็เลยแบบ พี่แอมให้โจทย์มาก็เลยทำการบ้านนะคะ เข้าไปดูรูปตาม Google ตามอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยไปเจอนางนางหนึ่งมานะคะ นั่นก็คือนางนี้ค่ะ ไปเจอนางคนนี้มานะคะ แล้วก็แบบ <gasps> ชอบนาง อยากแต่งเหมือนนาง แต่ดูเบ้าหน้านางกับเบ้าหน้าคุณพี่ โอ้โหนะคะ คนละอย่างเลย แต่ก็แบบอยากแต่งให้นะคะ เพราะว่าสีสันแบบสดใสดีนะคะ แล้วก็เออเออเออเราน่า น่าจะแต่งได้นะคะ แล้วก็มีสีแบบนี้อยู่เหมือนกัน ก็เลยลองหยิบจับผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่เนี่ยมา create เป็นลุคแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำท่านางให้ดูก่อน อืม นางทำท่าแบบนี้นะคะ อยาก colorful เหมือนนางก็เลยทำลุคนี้นะจ๊ะ อ่ะ ถ้าน้องอยากรู้ว่าพี่อ้อม create ลุคนี้เหมือนนางผู้นี้อย่างไร ไปชมในคลิปกันจ้ะ รับรองว่าไม่ยากนะคะ สวยเป็นวัยวาวุ่นแบบนี้ได้ง่ายๆกับลุคนี้ไปกันเลยค่ะ มาค่ะสาวๆ เรามาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ วันนี้เริ่มต้นด้วยเจ้าบิกินตัวเดิมเลยนะคะ สเปรย์น้ำกุหลาบจากบิกินที่มีส่วนผสมจากวิตามินซีเข้มข้นนะคะเขย่าก่อน อันนี้ใช้เหลือแค่นี้เลยนะคะ รู้สึกหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งนี้ แล้วก็เปิดจุกเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ หอม <laughs> เสร็จแล้วนะคะก็ใช้ อืมอ่ะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมสำหรับการแต่งหน้าแล้วนะคะ ดูจากรูปที่น้องๆเห็นแล้วนะคะ ว่าโอ้โห น้องนางบ้านนาที่พี่อ้อมเลือกรูปมานี่คือแบบ หน้าเธอขาวมากอะ แล้วหน้าเราคือไม่ใช่เลยนะคะ ก็ต้องมีการปรับสีผิวกันสักหน่อย เบสเขียวจากอาร์ตี้ค่ะ อ่า เบสเขียวตัวนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหน้าเราไม่ได้ขาวเหมือนนาง จัดการใช้เบสเขียวนะคะ บีบออกมาหนึ่งปั๊มค่ะ เสร็จแล้วก็วอร์ม แล้วก็ทาไปที่หน้าเลย เป็นการปรับสีผิวของเราให้ กระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ทาคอด้วยนะ เดี๋ยวแบบหน้าขาวคอ คนละสี อืมเมื่อหน้าขาวแบบนี้แล้วนะคะ พี่อ้อมจะใช้รองพื้นที่พี่อ้อมมีเนี่ย เจ้า เอ็ม ที ไอ ตัวนี้เป็นรองพื้นที่ขาวที่สุดเท่าที่พี่อ้อมมีนะคะ แต่ตัวนี้มันจะค่อนข้าง matte พี่อ้อมอยากให้หน้าฉ่ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าในภาพจากที่พี่อ้อมดูเนี่ย จากนางแบบเนี่ยเขามีความฉ่ำของผิวอยู่เล็กน้อยนะคะ พี่อ้อมก็เลยจะผสม แม็ก Mineral นะคะ พี่อ้อมจะใช้สองสิ่งนี้นะคะ สังเกตได้ชัดเลยว่าตัวนี้ขาวมาก featuring กันนะคะ เพื่อให้ความขาวจากตัวนี้แล้วก็ให้ความฉ่ำเบาจากแม็กตัวนี้นะคะ ไปรองพื้นใส่มือแล้วนะคะ ก็ทำการผสมค่ะ ตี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  เมื่อผสมดูแล้วโอเค ได้ที่แล้วก็เริ่มต้นทาทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอเลยค่ะ แปรงที่พี่อ้อมใช้ Expert Face Brush จาก Real Technique นะคะ หัวแบนๆแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ใช้คอนซีลเลอร์จาก Collection นะคะ สีที่พี่อ้อมใช้เป็นสีเบอร์สองนะคะ ทาลงไปบริเวณ ใต้ตาเลย อ่ะ ทาคอนซีลเลอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจากที่เห็นในรูปเนี่ยนะคะ หน้านางแบบเขาจะมีสีตรงแก้มเนี่ยค่อนข้างแบบระเรื่อระเรื่อนะคะ วิธีการที่จะสามารถทำให้เป็นแบบนี้ได้นั่นก็คือใช้ผลิตภัณฑ์เนื้อครีมเนี่ยลงก่อนนะ พี่อ้อมก็เลยหยิบ blush on เนื้อครีมที่พี่อ้อมมีตัวนี้นะคะ จาก Cover Mark ค่ะ ตัวนี้นะคะ สีที่พี่อ้อมใช้สี อาร์ สาม สี อาร์ สาม นะคะ ด้านในก็จะเป็น สีชมพูแบบนี้นี่นะคะ พี่อ้อมก็จะใช้ เจ้าตัวนี้แหละ ลงตรงที่พวงแก้ม นะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้แปรง การที่จะเกลี่ย ที่เราเห็นในภาพคือหน้านางแบบไม่ได้ ปัดแก้มหนักมากมายอะไรเงี้ย แต่คือมันจะมีสีแก้มแบบชมพูละเรื่อระเรื่อออกมาจากผิว ก็เลยพี่อ้ำก็เลยคิดเอาว่าเออน่าจะเป็นวิธีนี้ ต่อไปทาแป้งกันดีกว่าค่ะน้องๆ สำหรับแป้งที่พี่อ้ำจะใช้นะคะ ก็คือแบบต้องขาววันนี้นะคะ หน้านางแบบขาวมากก็เลยหยิบพาเลตสารพัดประโยชน์จากซุปเปอร์มัมตัวนี้นะคะ ซึ่งจะมีแป้งอยู่ในนี้ด้วยนะจ๊ะ ใช้ทำเป็นไฮไลท์เป็นแป้ง หรือว่าเป็นบรอนเซอร์ก็ได้นะคะ นี่เลย อ่ะ พี่อ้ำจะใช้ตัวนี้เป็นแป้งก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำไฮไลท์กันต่อ แปรงใหญ่ๆนี่แปรงจาก Real Technique นะคะ Multi Touch Brush ทาไปให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอเลยค่ะ เมื่อเซตด้วยแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปขยับมาเป็นสีนี้ สีขาวเลยนะคะ เอามาทำไฮไลท์กันบ้าง เขียนคิ้วพี่อ้อมจะแอบไปเขียนคิ้วด้วย Intuit ที่พี่อ้อมมีนะคะ เพราะว่าสีคิ้วนางแบบเนี่ยเขาค่อนข้างอ่อน เพราะว่าเจ้าตัวนี้ของพี่อ้อมเนี่ยสีค่อนข้างอ่อนนะคะ เดี๋ยวจะใช้สีอ่อนตัวนี้นะคะ ในการที่จะสร้างรูปคิ้ว สักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ ต่อไปมาโฟกัสกันที่งานตากันดีกว่านะคะ พี่อ้อมเริ่มต้นด้วย เอ็กซ์ Eyeshadow Base ของพี่อ้อมเลยนะจ๊ะ เป็น Eyeshadow Base เนื้อสีขาวๆแบบนี้ หมุนบอม เสร็จแล้วก็แพ็คลงไปเลยค่ะ อันนี้จะทาลงไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ทาให้แบบเป็นพื้นขาวๆไปเลย มาดูสีกันดีกว่านะคะ เปลือกตาบนเนี่ยจะเป็นสีเหลือง สีส้ม แล้วก็เป็นสีออกแบบแดงๆนะคะ สีเหลืองเนี่ยพี่อ้อมหยิบมาจากพาเลตนี้ก่อน เป็นอายแชโดว์เนื้อครีมจาก Arty นะคะ เปิดเข้ามาด้านในเห็นไหมคะว่าจะมีสีเหลือง สีส้ม พี่อ้อมจะใช้สีเหลืองเนี่ยทาหัวตา แล้วก็ถัดมาอีก อีก อีกนิดนึงจะเป็นสีส้มตัวนี้นะคะ เริ่มต้นจากสีเหลืองก่อนเลย ใช้มือนี่แหละค่ะ ค่อยๆแพ็ค ลงเนื้อครีมให้เป็นเบสก่อน เดี๋ยวพี่อ้อมค่อยลงเนื้อฝุ่นทับ ตอนพี่แอมชวนแต่งลุคนี้เข้ามาโอ้โห นึกนะว่าลุคนี้ฉันสนุกแน่ๆ เพราะปกติก็เป็นคนแต่ง ซีซีอยู่แล้ว สีเหลืองสีแรกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เช็ดมือนิดนึง เคลื่อนตัวไปที่สีส้ม สีส้มให้อยู่กลางตา อ่ะ สองสี ต่อไปเรามาเพิ่มอายแชโดว์เนื้อฝุ่นกันบ้างดีกว่านะคะ สีเหลืองพี่อ้อมหยิบมาจากของ Wet n Wild นะคะ สีนี้ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีแบบ เหลืองๆอยู่นะคะ ใช้แปรงหัวแบนๆเลย พี่อ้อมก็จะใช้สีเหลืองนี่แหละ มัน มัน มันไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ มันจะเป็นค่อนๆไปทางทองอะนะคะ แพ็ค อืม เมื่อแพ็คไปแบบนี้แล้ว ก็จะมาหยิบสีเหลืองจาก Urban Decay ตัวนี้เป็นสีทองทอง ทองตัวนี้นะคะ ลงไปที่ สีแรกของเรา เขาจะได้มี สีเกาะ ถ้ามีแบบฝุ่นที่แบบเป็นเหลืองๆนี่จะสวยเลยนะเนี่ย ทามาที่หัวตาด้านล่างด้วย อืม ต่อมา มากันที่สีส้มนะคะ สีส้มหยิบมาจาก Sleek ค่ะ เปิดเข้ามาด้านใน พี่อ้อมจะใช้สีส้มนี้ เห็นไหมคะว่าสีสีส้มตัวนี้ค่ะ อ่ะ ส้มตัวนี้ทาทับสีส้มของเราเมื่อสักครู่ไปเลย อืม ไม่ต้องละเอียดมากเดี๋ยวเราค่อยมา เก็บรายละเอียดกันอีกทีนึงนะคะ เมื่อได้สองสีแบบนี้แล้ว นกแก้วมาก ต่อไปเป็นสีที่เข้มมานั่นก็คือสีออกตัวนี้ เห็นไหมคะว่าเป็นแดงๆขึ้นมาตัวนี้นะจ๊ะ พี่อ้อมใช้สีนี้ ลงลด ค่อยๆเกลี่ย ใช้แปรงอีกด้านหนึ่งเกลี่ย อันนี้เป็นแปรงแถมจากตอนพี่อ้อมซื้อ Naked นะคะ ที่จะจะมีสองหัว ก็ง่ายดีเวลาแต่ง โอ้โห เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ลุคนี้ใครถ่ายอัพ เฟซบุ๊ก แล้วไม่มีคนกดไลค์ กลับมาต่อว่าพี่อ้อมได้เลยเนี่ย <laughs> สีจะโอ้โห แต่ก็มันดีนะคะน้องๆ บางทีเราก็เบื่อจำเจ smoky eye น้ำตาลทองอะไรอยู่งั้น สีๆกันซะบ้าง ถ้าเป็นอาหารก็อาหารรสแซ่บอะค่ะคุณน้อง แซ่บมาก เสร็จแล้วยังคงอยู่กับ palette นี้นะคะ มาที่สีขาว สีขาว เก็บรายละเอียดสักเล็กน้อยต่อไปจะขอจูนสีนิดนึงนะคะ ด้วยสีนี้เป็นสีน้ำตาลเนื้อแมตต์ เกลี่ยไปด้านบน ถ้างั้นมันจะโล่นไป เพราะว่าตาฝรั่งอ่ะเขาจะมีเบ้าอยู่แล้วไงคะ แต่เราว่าตาคนไทยเนาะ มันจะแบนนะคะ ถ้าแบบพี่อ้อมไม่ไม่ทำการคัดเบ้าสักนิดนึงเนี่ย มันก็จะแบบแบนปูดไปหมด เพราะว่าสีที่ใช้ทั้งหมดวันนี้ shimmer หมดเลย เราก็ต้องแบบสร้างเบ้าตาของเราขึ้นมา เบรกเขานิดนึง ถ้างั้นมันจะเปลี่ยนจากคำว่าสวยกลายเป็นประหลาดไปนะคะ อ่า อืม ตาบนเสร็จละ เดี๋ยวมาดูตาล่างเขาดีกว่า ว่าตาล่างเขาเป็นสีอะไรบ้าง โคนขนตาล่างของเขาจะเป็นสีเขียว เขียวเขียวนิดนึงนะคะ ไม่นิดอะ เขียวเยอะเลยทีเดียว เรามี palette สีเขียวเขียวนี่จาก Wet and Wild อยู่นะคะ ก็จะไล่เลยค่ะ สีอ่อนอยู่หัวนะคะ แล้วก็สีเข้มอยู่หางลงเลย ใช้แปรงหัวแบนๆนะคะ เริ่มจากสีอ่อนก่อน อ่า ก็เป็นสีเขียวมะนาว เขียวมะนาว อยู่ตรงกลาง ลุคนี้ไม่ติดขนตาด้วย เดี๋ยวปัดมาสคาร่า ชอบเขียวมะนาว เขียวมะนาวเยอะหน่อยอะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เขียวเข้ม หางตา อือหือ แม่คุณจะไปไหนคะ อืม เกลี่ยให้สีแบบฟุ้งๆนิดนึง อือหือ อายไลเนอร์ขอเป็นอายไลเนอร์เนื้อเมจิกไปเลยดีกว่า ถ้าเป็นเนื้อเจล พี่อ้อมคิดว่ามัน มันจะกลบสีตาของเราไปหมดนะคะ อ่ะ เอาเป็นเนื้อเจลสีคมๆดำๆที่พี่อ้อมมีก็จะเป็น Mistine Super Black ตัวนี้นะคะ กรีดเลย ให้ชิดคนขนตาเอาเล็กๆนะ ถ้าใหญ่มันจะกลบสีตาเราหมด อ่ะ ต่อไปนะคะ ใช้อายไลเนอร์เนื้อดินสอจาก Urban Decay ค่ะ เขียน ด้านล่างอีกนิดนึง แล้วก็โคนขนตาด้านบนด้วย พอใกล้ขึ้นมาไหม <laughs> ต่อไป ปัดขนตาด้วยชูเอมูระ แล้วก็ ดัดขนตาด้วยชูเอมูระค่ะ แล้วก็ปัดขนตาจาก ซี เอ ค่ะ ลุคนี้ไม่ติดขนตาปลอมนะคะ ปัดทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเลยค่ะ อ่ะ เมื่อมีขนตาทำให้พี่พอจะมีจุดยืนในสังคมอยู่บ้างนะคะคุณน้องค่ะ ต่อไปกันดีกว่าปัดแก้มนะคะ แก้มนางนี่แบบ อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบ อ๋อ นางผิวดีจริงๆนะคะ Hourglass ค่ะ สีนี้ นิดเดียวนะ ฟึบ อ่า เพราะว่าเราลงเนื้อครีมไปแล้ว มาลงสิ่งนี้คือเหมือนกับ จูนให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบเติงเติง ฉันปากแก้มเธอแล้วนะอะไรแบบนี้นะคะ อ่า เกลี่ยนิดนึง นะคะสำหรับหน้านางแบบคือไม่ได้ contour เลยนะคะ วันนี้จะเห็นพี่อ้อมไม่ contour จากปากที่เห็นนะคะ สีแบบว่าชมพูอ่อนๆ peach peach มากเลย วันนี้จะจับ สองสิ่งนี้มา featuring กันนะคะ นั่นก็คือ Wet n Wild สี Just Peach กับ Lip Gloss จาก แม็ก นะคะ สองสิ่งนี้ ทาเลยค่ะ ก็ใช้มือกดนิดนึง ปากนางฉ่ำเสร็จแล้วก็ เติมลิปกลอสลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสาวๆสำหรับลุค colorful ในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่แอมพี่สาวที่แสนน่ารักของเรานะคะ ที่ทำวิดีโอแท็กดีๆแบบนี้มาให้อ้อมได้ create ลุคนี้ให้สาวๆได้ชมกันนะคะ ก็ เอ่อ ไม่ค่อยเหมือนกับรูปที่นำมาเทียบสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็แบบอยากทำให้สาวๆได้เป็นไอเดียกันนะคะ ว่าเราสามารถหยิบเครื่องสำอางที่เรามีเนี่ยนำมา create เป็นลุคต่างๆได้เผื่อสาวๆเห็นภาพแบบตาม magazine ตามในเน็ตอะไรต่างๆ อยากหยิบยกมาแต่งกันก็คือมันไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะแต่งตามกันนะคะ ก็แต่งได้เป็นประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นมีรูปนี้เป็นเป็น inspiration ให้กับลุคนี้ด้วยแล้วกันนะคะ สดใสแซ่บ อื้อหือ วัยวาวุ่น วัยวาวุ่นหรือวัยวุ่นวายค่ะ <laughs> อ่ะคุณน้องมีความคิดเห็นยังไง inbox ด้านล่างนะคะ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าช่วงนี้ YouTube พี่อ้อมเป็นอะไรนะคะ น้องๆที่จะเข้ามาคอมเมนต์เนี่ย มันคอมเมนต์ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้ พี่อ้อมก็เข้าไปดูแล้วนะ แต่ก็แบบ บางคนคอมเมนต์ได้ บางคนคอมเมนต์ไม่ได้ก็ใครรู้ก็บอกพี่อ้อมนิดนึงนะคะ พี่อ้อมพยายามแก้ไขอยู่แต่ไม่ทราบจริงๆว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยเข้ามาจะคอมเมนต์ใน YouTube ใต้คลิป ถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ เข้าไปในแฟนเพจค่ะ ไปคอมเมนต์ในแฟนเพจเนาะ ไปพูดคุยกับพี่อ้อมในแฟนเพจได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อพี่อ้อมมีมากมายเนาะ ถ้าใน YouTube ไม่ได้ก็มีในแฟนเพจ แล้วก็มีในบล็อกก็สามารถไป พูดคุยกันได้ละกันนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาไปด้วยลุค วาวุ่นลุคนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปวาวุ่นข้างนอกกันดูหืมลุคนี้ ออกไปวาวุ่นข้างนอก ตายละ จะออกไปได้ไหมเนี่ย นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสาวๆลุคหน้าจะเป็นลุคอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย